ไอ้เหี้ย
ที่ต้องเหมือนฝรั่งอ่ะ
ซอยใหญ่นะที่ทำกันเนี่ย
ต่อเลยยังไม่เฮียนอยู่นะ
อย่าเตียวลูกปลาตายมาเฮียนะ ออกมีแค่ เมื่อมันจะเตียวอันเมื่อมันจะเตียวขนมมันเตียวมาตัวหมด ไปอยากเตียวละก็หมด
เอาจอนเลย
กันบ้านนี่ภาษา โอ้
เนี่ย
เสร็จสิ้นคอนกรีตล่ะ
เออต่อไป
น้องมีคนกี่ตอนแน่ฮั่น
ต้องเปลี่ยนระบบ
ถ่าย ถ่ายเลยเก็บบรรยากาศ
ก็ให้เนี่ย
เก่า
เฮ้ยมันมีโครงการอยู่ เนี่ยเนี่ย
ใช่ พี่นะคืองูเหรอ เอาของไปกินเนี้ย
เอาไปกิน
ให้เทได้หมดชุด
ถ่ายมากินน้ำหนัก
กินเนี่ยกินต้องกินได้หรอกกินไปช่วง กินไปเรื่อยไปช่วงไปช่วงไป นะเข้ามาได้แดงดูดูแค่ไง ตาไหลพัด
อันนี้นี่อันนี้ของจริงแล้วของจริงแล้ว
เนี่ยอันนี้เริ่มกินใหญ่ละอันนั้นมันมันตัวใกล้เหรอรถ อันนั้นมันตัวใกล้มาหันอยู่อันนี้กินเต็มๆละ
หืมใช่
มือ อันนี้คือความโชคดีของเขาอย่างที่เขาเขาตัวคน ถ้าตัวก้นนี่นะ
สวย
ไม่เหลือ
พระเยซูทรงอยู่กับท่านเนี่ย
ขอลองตามหน่อย
คุยตายไม่สิ้นอยู่
โอ้ นี่นี่วัยรุ่นวัยรุ่น แนว
โอ้ แล้วนี่ นี่จะหนึ่งกัน
ใช่ใช่ นี่เว็บเว็บ
ลูกค้าเล็กนะเหมือนเดียวขึ้นหูจาน ว่างไว้ที่เหลือ ไอ้เหลือไปสิบกิโลเลย
เนี่ยเนาะในเวลาคิดมีนิรันดรอ่ะ
มาถอดใจเลยยังมาอยู่
ก็บอกแล้วอยู่กับท่านทุกที่
สั้นก็พี่ชาย
อยู่กับท่านทุกที่
โอ้
มาถ่ายมา
เฮ้ยออส เอาขนมมานะ ขนมมานะ
ไอ้เป้าไอ้ไรเนาะเยี่ยวแมทกะ
เยี่ยวเน็ตละ
วันนี้เรามาออกออกค่ายที่อมก๋อยครับบ้านขุนตื่นวันนี้เรามาเจอเทปพิเศษครับ
ครับผม
วันนี้ นี่คือการเผาป่าของ คนบนชาวบนชาวเขานะครับคนบนบนดอย นี่คือสภาพภูมิ อากาศครับนี่คือควันทั้งนั้นเลยครับนี่ครับคือที่ทำให้สาเหตุ ของภาคเหนือภาคเหนือนะครับที่มี หมอกมีควันนะครับทำให้ครับ ทำให้โลกร้อน ดูพระดูพระอาทิตย์ครับเป็นสีแดง
หาย
เนี่ยครับทำให้ คน ที่อยู่ในเมืองในเขตตัวเมืองจังหวัด เชียงใหม่ลำพูน พะเยาลำปาง ไม่ภาคเหนือเป็นอ่าโรค เขาเรียกว่าอะไรทางเดินอากาศทางเดินเขาเรียกว่าอะไร โรคอะไรวะ
หอบหืดโลหอบหืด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 
ดูครับโอ้โห นี่วันนี้เขานัดเผาป่าครับจะเอา
ผักหวานครับ
ผักหวานแล้วก็เห็ดเผาะครับ
เห็ดเผาะ
เห็ดเห็ดเผาะครับถ้าเผานี่เห็ดผักหวานจะออกก่อนครับ และเห็ดเผาะจะตามมาทีหลัง
ผมไอ้แบ่
ไอ้คนคนข้างบนนี่จะไม่ได้รับผลกระทบจากการเผานี่ครับแต่คนข้างล่างนี่รับไปเต็มๆ
ถ้าสูบบุหรี่เยอะๆนะครับเห็ดถอบจะออกหิมปากนะครับ คุณเคยเห็นไหม
นี่นี่ถ่ายวิดีโอนี่ครับเรามาออกค่าย เรามาทำ ทำห้อง พลัง พลังงานไฟฟ้าครับจากพลัง เออเพื่อนของใหม่
เครื่องเครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟฟ้าพลังน้ำ
เออเครื่องปั่นไฟฟ้าพลังน้ำครับ ให้มีไฟฟ้าใช้ทั่วดอยแล้วครับ นี่คือ นักศึกษาภูมิศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ครับอันนี้คือกลุ่มหนึ่งครับอีกกลุ่มหนึ่งนี่อ๋อดูดูครับ
โอ้ เป็นทูโทนเลย
เฮ้ยออกแล้ว
แสงเป็นทูโทน
ซีเปียซี
ไปมาไกล
ซีเปียครับ นี่ไม่นี่ไม่นี่ไม่ได้
เต็มผมแกเต็ม
ครับ นี่ไม่ได้ใช้
ครับผมครับผม
อุปกรณ์อะไรนะครับนี่คือแสงจากธรรมชาติเลย
ธรรมชาติอะไรอย่างวะควันออก
นี่พัด
เฮ้ยเพื่อน อ่ะ ปาดไปเอาไงเพราะว่านี่มัน เออแคบมาลงไปไปแล้วได้ก็ได้ออกออกไอ้อันลั่นนี่นี่หน่อย
คุณรู้จักช่างออสไหมครับ นี่ครับช่างออสอภิชาติชัยศรี
ใส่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 
ผมช่างตั้มครับ
ตั้งตั้มประสาน
ทำหน้าที่ช่างมันเถอะ
อันนี้เป็นเทปพิเศษครับ
เทปนี้ขาดลูกแขกครับ
ครับผมมา
ลูกแขกลีลา
ครับ ลูกแขกเจอเล่นครับ
เอ้ยเอ้ย
โอ้อาจจะเห็นว่าตกครับโอ้ยเอาแล้วครับ
นุกแขกนุกแขกวัฒนะนะฮะบ้านมันใจทรายบก
เออมันใครยี่ว่าเฮียไปเลย เข้าใจให้อยู่ได้หมดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพื่อน
ไอ้บ้านมันตกอ่ะให้ได้ได้ภาพสวย
ไอ้เหี้ยแล้วบุญแล้วบุญ แล้วบุญแล้วบุญ เฮ้ย ขาสั้น
สั้นล่ะ
ไอ้บ้านเอานั่นออกเอาสามก็เอาสองวะเอ้ยแก เสียวเนี่ย
ดูก่อนอย่างนั้นมันแบบขวม
มามาถูกไหมเอาเปียกเกลือไหมวะ
พี่รับ
เกือบจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ที่ อะไรวะเครื่อง เครื่องปั่นน้ำเขาเรียกว่าอะไร เครื่องผลิตไฟฟ้าพลังน้ำ นะครับ
เฮ้ย
ตอนนี้เหลืออีกประมาณสองก้อนครึ่ง นี่ครับทำตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าครับวันนี้ผมตื่นตีห้า
เจ็ดโมงเช้าฮะตื่นแปดโมง
ตื่นตีห้า ตื่นตีห้าแปรงฟันชั่วโมงหนึ่ง กินข้าวอีกชั่วโมงครึ่ง
เอาแล้ว
กว่าทำนี่ก็เกือบสิบโมงแล้ว
จะเจิมแล้วครับก้อนสุดท้าย
ครับ ก้อนเกือบสุดท้ายละ
สุดท้ายไหนครับ
ไหน
แต่นี่ผมก้อนนะ
นี่ครับ
เออเนี่ย
นี่นี่เสื้อเสื้อเขียวนี่คุณออสครับเจอเจอแฟนไล่ออกหอก็ยังมาครับ แต่วันนี้พิธีกรตัวจริงไม่มาไอ้นุก นุกแขก
ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์หน่อย
นี่ก้อนก้อนสุดท้ายแล้วครับ ครับ
จะพัดอะไรอย่างนั้น
นี่ครับ
เฮ้ย
นี่เป็นความภาคภูมิใจอีกภูมิใจหนึ่งของผมครับ
คนนี้ครับคนนี้ครับ
มาแล้วครับ
แม่งาน
มาแล้ว
เอาแล้วครับ
เอ้าวางแล้วตบมือ
เฮ้ยตบมือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จครับ
คนนี้ครับต้องขอบคุณคนนี้ครับ
ครับอันนี้คือ
อมหล่อครับแม่งานครับ
พ่อพ่ออะ
ถ้าไม่ได้คุณทันเทพ
ครับ
งานทีนี้ไม่เสร็จ
ทันเทพนี่ ทั้งวันครับพูดทั้งวันนะ
เอามามามา
ดู
มารอบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูความโค้งความโค้งของ
อันนี้
ของทันเทพทำนะครับ
กายชา
อย่าอย่าทำหน้าดิ
ครับนี่ครับเอาจะเสร็จแล้วครับอีกนิดเดียวเอาห้าสี่ สามสองหนึ่ง ตบมือเอ้ย
โอเคครับ
นี่ครับ
เนี่ย
โอ้สุดยอดครับ ถ้าไม่มีผมนี่ไม่เสร็จนะครับผมขน ขนขน
คนนักอะคิงอะคนอะ
ผมมีอยู่
ครับ
ผสมมาผสม
นี่
เอาไหม
คุณตาครับเมื่อเช้าคุณหลับฝันถึงอะไรครับ
ไม่รู้ผมได้ยินอะไรแล้ว แต่ผมแสบครับตอนนี้ ผมกินอะไรไม่รู้
เสียบอ่ะ
เจ็บท้อง
เสียบตลอดอ่ะ
ใส่ถ้าใส่โอวัลตินอ่ะ
โอนจริงเสียบเลยเหรอ
มันตีนสุดเข้มข้นนะ
ม่วงโอวัลตินใช่วะ ดูตอนนี้อากาศดีครับเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำครับเมื่อวานเล่นน้ำขี้น้ำเยี่ยว
รอก็เล่นน้ำมันขี้น้ำเลย
เล่นแบบอะไรนะไอ้น้ำแปรงฟัน โคตรตลก
ครับ นี่
รับอ่ะ
ครับ
ถ่ายวิดีโอรอบรอบรอบเลยว่าด้านใดด้านใด
ไอ้มันขมก็ได้อ่ะ
มาคมมาคมยิงหัวจังนมเหรอ
ฮะ
ยิงจังนมเหรอ
โอ้ยเลยเฮ้ยแล้วพอไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไล่เอาน้องคู่ไปไปจุบหน้าจุบหน้ากันหมดเลยให้มาจากกูจะที่เดี๋ยวเพื่อน
มาเก๊
ตอนตอนมันเปียเนี่ยเอาไปเอาเอาเอาไอ้อย่างนี้มันเปียเป็นปูเอาไปจุบเปียน้ำเลยใครก็ชอบดื่มนม ตัวเล็กนมเล็ก
แต่นม นมปริศนาคือใคร นมปริศนา
เขาเป็นใครเนาะ
โอ้ยไอ้บ้านผมแต่คนแรกไอ้บ้าน
เรียบร้อย
เออเดี๋ยว
เอาค่ะกินได้ฮะ ไปอ่ะ
นี่มันโค้งครับ
เอาเกียบฮะ
กำแพงโค้งเป็นศิลปะ
เอ็มร้อยห้าสิบ
ไม่มีชีวิตเกินร้อย
กินเนี่ยไปเลย
มากินอย่างเดียวไปแล้วอะไร
ผมครับ
เครื่องดื่มชูกำลัง
บอกตรงว่าถ้ามีเอ็มร้อยคนนี้คือไงมาแล้วอ่ะ
โอ้ลงไปยิบสาย โอ้เขา
มาแล้วเกินเลยนะเนี่ย
มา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 
โอ้เดี๋ยวลงไปลงไป
จริงแกไอ้บ้าไปแล้วเนี่ยมาหาพระที่สีเหลืองอะ
ตรงโต๊ะ
เอาเอาลองกับปกมือ
เข้าแล้วเนี่ยนะ
อันนี้เป็นต่อหูต่อใช่ลูก
เดี๋ยวไว้อย่างนั้น
ฮะ
ใส่กัน
ใส่อันนี้ก็ต่อเนี่ยเปลี่ยนเปิดเปลี่ยนเปลี่ยนต่ออยู่เป็นลำบาก
เปิดต่ออยู่ ถ้ามันเย็นๆนี่เดี๋ยวลำ
นี่ไทยโอหรือว่ากล้อง
เดี๋ยว
บอลเอากล้องมาถ่ายได้ไหมพลังเอ็ม
มาเฮ้ยเปลี่ยนคู่ลงมาไล่
กูใส่เอาเดี๋ยวกูไอ้กินน้อยก่อน
ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ
งานด้วย
เอ็มร้อยห้าสิบ บริษัทโอสถสภา
เอ็มร้อยนี่นี่นี่ครับโรงเรียนนี้คุณบุ๋มปนัดดา
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยว ปอปอปอ